โลกร้อนทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นได้นะครับ
ส้นเท้า
ส้นเท้าที่เจ็บแล้วบังเอิญมาได้อานิสงส์ที่หลังดีขึ้นไปด้วยนะคะเอาเหมาไปเลยนะคะถ้าหากว่าบุญที่ทำในวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ กำลังมากพอแล้วเจ้ากรรมนายเวรก็คือกระทืบเท้า
ค่ะ
นะคะต้องขอขมา บุคคลที่กระทืบเท้าใส่อาจจะเป็นพ่อแม่หรือทุกคนให้ขมาหมดเลยอุทิศบุญให้เขาหมดเลยแล้วก็พระแม่ธรณีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งูแล้วก็สัตว์ทุกอย่างที่เคยตีหลังนะคะขอบารมีของพระพุทธเจ้าขอฉับพลันนรังสีและธรรมจักรของพระพุทธองค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทรงเมตตามาสนับสนุนให้บุญของคุณอาทิตยารวมตัวกันทั้งสิ่งของปัจจัยแรงกายและเสื้อบ้านสวนพีระมิดนะคะที่มาทำบุญในวันนี้และขอเบิกบุญในอดีตชาติมาทุกภพทุกชาติทั้งศีลทานภาวนามาอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะขอให้จงโมทนารับบุญกุศลของคุณอาทิตยาและไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะแล้วคุณอาทิตยาจะทำบุญให้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนานะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ขอให้พระพุทธองค์ทรงแสดงฤทธิ์ขอให้องค์สฟิงซ์จงแสดงปาฏิหาริย์ให้อาการทั้งหลายทั้งปวงหายโดยฉับพลันทันทีเดี๋ยวนี้เลยค่ะสาธุ
สาธุ
อนุโมทนาด้วยล่วงหน้าเลยหาย
ค่ะ
หายหายหายเช็คเช็คเช็คเลย
ค่ะ
ไหนที่
เช็คเลย เอาทั้งเท้าทั้งหลังเลย
ก็เบาขึ้นแต่ส้นยังรู้สึกยังเป็นอยู่ส้น
ค่ะต้องมีเจ้ากรรมนายเวรที่
ค่ะ
ยังระบุไม่หมด
ที่ยังระบุไม่หมด
ค่ะไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับแล้วหลังเป็นยังไงคะ
ค่ะ หลังก็รู้สึกดีขึ้นค่ะเบาขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ส้นน่ะ ต้องมีเจ้ากรรมนายเวรที่หนัก
อ๋อ
ค่ะเช่น เคยไปวัดไปวาหรืออยู่ที่บ้านแล้วก็ ไปนั่งไปนอนแล้วหันเท้าไปทางพระอะไรเงี้ย
อืมอาจจะมีค่ะอาจจะมีค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นกรรมนี้
ค่ะ
พระพุทธองค์จะไม่ยอมให้ผ่านไป
อาจจะมีค่ะอันนี้
นะคะคือท่านช่วยไม่ได้ไม่ใช่ว่าท่านไม่ช่วยนะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะถือว่าเป็นวิบากกรรมที่ เราจะต้องสำนึก
ค่ะ
เอง
ค่ะ
นะคะถ้าวิบากกรรมที่เหลืออยู่
ค่ะ
เป็นกรรมจากการหันเท้าไปทางพระจะด้วยเจตนาหรือไม่ขอพระองค์ทรงเมตตาขอหลวงพ่อฤาษีลิงดำจงเมตตาลูกหลานให้โอกาสแก้ตัว จะทำอีกไหมคะ
จะไม่ทำอีกค่ะ
จะระมัดระวังนะคะ
ค่ะจะระมัดระวังค่ะ
แล้วก็จะบอกคนอื่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะงั้นขอให้หายเดี๋ยวนี้เลยนะคะสาธุ
ค่ะ
สำนึกแล้วเราลองดูซิดีขึ้นไหมคะ
ครับ เคยไป
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนนี้ผมชอบไปกับคณะธรรมจาริกนะ
อาจารย์ก็เคยทำค่ะไม่ได้เจตนาค่ะแต่ว่าเท้าชาเย็นหมดเลย
ครับผมฮะ เนี่ยข้างซ้ายผมเนี่ยจะทา
ค่ะ
ดีขึ้นค่ะ
อยู่
ดีขึ้นค่ะ
หายเลยแม่
หายเลยหายเลยค่ะ ดีขึ้นหายแล้วค่ะหายแล้วค่ะ
หายนะ
หายแล้วค่ะ
เนี่ยเห็นไหมเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
นะคะ
ค่ะหายแล้วค่ะ
เดินใหญ่เลยดีใจ เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาประมาณ ปีสองปีเนี่ยค่ะ
ค่ะทรมานไหมคะ
ค่ะทรมานเนี่ยที่เป็นหนักมาเมื่อปีนี้เองค่ะ
ค่ะ
เป็นหนักเลย
มาจากกันไปซะแล้วที่ baansuanpyramid เนี่ย
ค่ะ
เพราะการรักษาเนี่ยนะครับ สามารถที่จะรักษาได้อย่างรวดเร็ว นะครับโดยอาศัยพลังพีระมิด ประกอบกับจิตใจของเรา นะประกอบกับ คนที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตานะครับเพราะคนที่มีความรักความเมตตานั่นแหละคือผู้ที่ช่วยให้จิตใจของคนอื่นที่อยู่รอบๆสงบนิ่ง นะฮะแล้วก็ทำให้กรรมของเขาเนี่ยลดลงไปอย่างรวดเร็ว นะครับ
คุณนุกูลเป็นคนที่พา
ค่ะเขาดูรายการแล้วเขาศรัทธา
แล้วรู้จักกันได้ไงคะ
ก็เขาขายสบู่
รู้จักจากดูโทรทัศน์แล้วเขาก็ไปหา
ไม่รู้จักคุณนุกูลได้ไง
เขาซื้อสบู่อยู่
อ๋อซื้อสบู่อยู่แล้วนะคะ
เขาโอนมาแล้วหลังหนึ่งไง
เหรอคะ
ค่ะที่ชื่อธัญรัตน์ค่ะที่ค่ะ
เคยสร้างแล้ว
ค่ะ
1 องค์
ค่ะหนึ่งองค์
10,000
10,000 กับ 99 บาทค่ะ
โดยโอนเงินมาใช่ไหมคะชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ ธัญรัตน์พงศ์สุปโรจน์ค่ะ
แล้วสร้างแล้วยังไม่พอเหรอคะ1 องค์
ยังค่ะในความรู้สึกมีความรู้สึกอยากได้ทำอีกค่ะ
เขาโอนมาก่อนแล้วหลังหนึ่ง
อาโกชื่ออะไรจ๊ะ
ชัยพจน์นะ
นามสกุล
พงศ์สุภโรจน์ก็รู้สึกศรัทธาครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อยากทำบุญ
ครับผม
สร้างพีระมิด
ครับ
แล้วก็การสร้างนี้หวังอะไรตอบแทนไหมคะ
ก็คงไม่ <laughs> ปฏิบัติธรรมอยู่แล้วนั่งสมาธิเช้าเย็นอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะถ้าสร้างโดยไม่หวังอะไรตอบแทนถือว่าเป็นการสร้างโดยละวางความโลภอานิสงส์จะยิ่งใหญ่มากเจ็บป่วยอยู่ก็จะหายเองนะคะมีอุปสรรคอะไรอยู่ก็จะคลี่คลายเองจะสร้างทั้งหมดกี่องค์คะ
10ครับ
10 องค์ค่ะ สาธุ องค์ละเท่าไหร่คะ
10,000ครับ
10,000 บาทวันนี้อาโกเอามาเท่าไหร่คะ
ก็แสนแล้วมีแถมมา
แสนแล้วก็มีแถมมาเท่าไหร่คะ
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบ
500
500ทีนี้อาจารย์ขอถามก่อนว่าตอนนี้องค์ละ 10,000 เนี่ยเราไม่ได้สร้างแล้วแต่ว่าเราก็ยังท่านยังทำองค์ละ 10,000 ได้แต่เราเอาไปรวมเป็นองค์ใหญ่เป็นหนึ่งองค์ละ 100,000 เลยจะได้ไหมคะ
ได้ค่ะดีเลย
ใหญ่ขึ้นไปเลยนะคะ
ค่ะ
อนุโมทนาอีกรอบค่ะ
บริษัทกังวานเทคไทจำกัด
ทำอะไรคะ
ปั่นได้ค่ะ
ปั่นได้เทคทายก็บอกอยู่แล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
ก็ร่วมทำด้วยใช่ไหมคะ
ทำด้วยค่ะ
ค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมให้มีจิตหลุดพ้นดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงนิพพานในชาตินี้คำว่าไม่มีความทุกข์ความลำบากยากจนความเจ็บป่วย อย่าได้ปรากฏนะคะสาธุ ที่ทำงานบริษัทก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะคะทำอะไรก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งปวงนะคะและขอให้บุญนี้
ขอบคุณ
ไปรวมตัวกับบุญของครูนุกูลด้วยที่นำมานะคะสาธุทีนี้วันนี้มาทำบุญอีก
ค่ะ
ห้องน้ำครับ
ทำบุญด้วยห้องน้ำ
ครับ
สร้างห้องน้ำ
ค่ะ
ครับ
มีเจ้าภาพมาสร้างไว้1ห้องแล้ว
ค่ะเลยเรื่องงาน
ค่ะคือห้องหนึ่งเราประมาณไว้ว่าน่าจะสัก 20,000 บาทถ้าขาดเหลือก็เดี๋ยวจะรุบลออกเองนะคะวันนี้สร้างเท่าไหร่คะ
ค่ะ อ่า 20,000 เท่าไหร่ของเพื่อนเพื่อนด้วยค่ะสอง
20,000ครับ ก็มี
ไม่ได้นับ
ที่หนู 20,000แล้วเสร็จ
เศษนี่ไม่ได้นับครับ
20,000 มีเศษด้วยอ้าวพวกเราอนุโมทนาด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะเขาทำ 20,000 เราก็ได้ 18,000 ละ 90% นะคะแล้ววันนี้นอกจากมาสร้างห้องน้ำแล้วมาทำอะไรอีกคะ
ค่ะ เอา
ก็
ต้นสาระต้นไม้แล้วก็มีคนปลูกพ่อค้าฝากต้นไม้เขาฝากมาด้วยค่ะ
ค่ะ
ต้นสาระ
เอาต้นไม้มาต้นสาระจะได้เป็นคนมีสาระ
<laughs> ค่ะ
ธรรมดาอาจารย์อุบลแกก็ไม่ค่อยมีสาระนะต่อไปนี้มีต้นสาระแล้วเราจะได้มีสาระ
อ่า
เป็นไม้พระพุทธเจ้าครับ
กัน เป็นต้นไม้ของพระพุทธเจ้านะคะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกบุญนะคะท่านที่มาบ้านสวนพีระมิดครั้งต่อไปแล้วเอ๊ะคิดว่าจะเอาอะไรมาดีที่จะมีประโยชน์นะคะคือกระถางต้นไม้กระถางใหญ่ๆเหมือนแบบกระถางลายมังกรก็ได้เราต้องการจำนวนมาก
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ
เพราะว่าต้นไม้ที่ลงดินไว้เนี่ยมันยังไม่มาตรฐานเราจะปลูกใส่กระถางเช่นพวกมะลิชวนชมอะไรพวกนี้นะคะ
ค่ะ
มันย้ายได้ไงคะจะย้ายไปไหนก็ได้เราจะลงกระถางหมดเลยเพราะฉะนั้นรับไม่อั้นค่ะที่จะทำบุญด้วยกระถางต้นไม้นะคะอานิสงส์
ค่ะค่ะ อืม ที่จริงมาจากราชบุรี <laughs> ไม่รู้แต่แรก
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะเดี๋ยวหลัง
อานิสงส์นะคะจัดเป็นทั้งสังฆทานวิหารทานและธรรมทานนะคะทำให้ร่ำรวยมีทรัพย์ไม่ฝืดเคืองมีสภาพคล่องทางการเงินนะคะก็ขอให้อานิสงส์ที่มาสร้างห้องน้ำในวันนี้นะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะให้เข้าถึงนิพพานได้ในชาตินี้คำว่าไม่มีความทุกข์ความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บความผิดหวังใดๆอย่าได้ปรากฏนะคะจากนี้ไปให้มีแต่ความสุขอย่างเดียวนะคะสาธุ พระครูเกษม พัชรสาร อายุ 41 ปีเป็นรองเจ้าคณะตำบลเหรอคะ
จ้า
แล้วนี่ล่ะคะ
ครูปรัชวี
พระครูปลัดทวี นิมนต์ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ชื่อ
พระครูวาปีพัชราภรณ์จ้ะ
พระครูวาปีวชราภรณ์
จ้ะ
หูฉายาเพราะมากเลย ใครตั้งคะ
อ๋อก็เป็นสัญญาบัตรพระครูชั้นเอกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทาน
อ๋อเป็นชื่อพระราชทานเหรอคะอ๋อ
จ้ะ
ค่ะก่อนอื่นขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ พระครูวาปีพัชราภรณ์
เจริญพร
ค่ะ เป็นเจ้าอาวาสนะคะ
เป็นเจ้าวาดเป็นรองเจ้าคณะตำบลบ่อลังอำเภอวิเชียรบุรี
แล้วก็เป็นรองเจ้าคณะตำบลด้วย
จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะวัดอะไรนะคะเนี่ย
วัดหนองสมบูรณ์
ค่ะวันนี้พระคุณเจ้ามีปัญหาอะไรคะ
เรื่อง มึนงงหัวคล้ายๆโรคความไปหาหมอเป็นโรคความดันโลหิตสูงประจำตัวมา 6-7 ปี
6-7 ปีแล้ว
อ่อนเปลี้ยเพลียแรงครับ
อ่อนเปลี้ยเพลียแรง
แล้วก็เป็นคนพิการขาข้างขวาตั้งแต่6 ขวบ
เพราะอะไรถึงเป็น
ฉีดยา เป็น
ฉีดยา
ฉีดยาแล้วก็พิการ
แก้อะไรคะ
ที่ว่าตอนก่อนนี้มันเป็นโปลิโอหรือเปล่าอะไร
ค่ะค่ะค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ตอนนี้ได้คุณแม่พูดให้ฟัง
รักษาที่โรงพยาบาลวิเชียรบุรี
แต่
พอกินยาก็ดีขึ้นหมดยาการก็กลับมาเป็นอีกอันนี้หมายถึงความดันเหรอคะ
เป็น ความดันที่มันเป็นอ่อนเปลี้ยเพลียแรงที่มันมึนงงในหัว
ค่ะค่ะ
ท่องหนังสืออ่านหนังสือไม่ค่อยจำ
ค่ะ
แต่ก็ด้านด้นศึกษาเราเรียนไปก็จนตอนนี้ก็ทำวิทยานิพนธ์ป.โทอยู่
ค่ะ